ซีดาน ซีดานไหลเข้าไปที่ชาวีชาวีดึงชาวีง้างแล้วปั่นครับ สวัสดีครับแล้วก็มาเจอกันอีกแล้วคลิปนี้ก็จะมาลองเล่นนักเตะตัวใหม่นะครับก็เพิ่งไปซื้อมานะฮะเดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะครับว่าจะมีตัวไหนบ้างนะครับ ก็ตัวแรกเลยครับเคสโปสำหรับที่ผมเลือกเคสโปก็จะมีในเรื่องของฝีเท้าการยิงแล้วก็การเลี้ยงบอลที่ดีนะครับสำหรับเคสโปนี่ค่าพลังนี่เข้าทางผมเลยนะเพราะว่ามีการยิงเข้ามาด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ยิงดีอีกหนึ่งตัวเลยนะสำหรับเคสโปในการ์ดไอคอนนะครับค่าพลังโดยรวมถือว่าใช้ได้เลยนะครับถ้าในเรื่องการปั่นโค้งเนี่ยอาจจะทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าการปั่นโค้งเนี่ยให้มาน้อยเหมือนกันนะแต่สำหรับเคสโปก็จะมีพลังแฝงเข้ามาช่วยด้วยในเรื่องของการยิงปั่นโค้งนะครับส่วน work rate เนี่ยกลางต่ำก็ถือว่าดีนะครับไม่ต้องลงมาช่วยเยอะนะ ส่วนราคาก็เอาเรื่องเลยนะครับณตอนนี้นะฮะ แล้วก็อีกตัวเปอร์ตีส่วนเปอร์ตีเนี่ยมีความเร็วที่พอใช้ได้นะครับเป็นตัวที่บุกดีรับดีด้วยนะครับให้ work rate มาสูงๆคิดว่าน่าจะยืนทั้ง LB แล้วก็ cdm ได้เป็นอย่างดีเลยนะฮะ เปอร์ตีราคาก็ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ เกมรับแน่นๆเปอร์ตีก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็อีกตัวก็ปีเตอร์ชาไมเคิลนะครับ สำหรับปีเตอร์ชาไมเคิลเนี่ยค่าพลังโดยรวมเนี่ยถือว่าดีเลยนะครับปฏิกิริยาก็ดีนะแต่ความว่องไวกับความเร็วการวิ่งก็ช้าหน่อยนะฮะ คุณสมบัติก็พยายามเตะมุม ถ้ามีการดวลตัวตัวนี่ชาไมเคิลน่าจะเป็นตัวที่โกงมากเลยนะครับ ราคาชาไมเคิลตอนนี้ก็ขึ้นไปไกลเลยนะครับ โอเคฮะเดี๋ยวเราก็ไปลองดูนะครับว่า3ตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับและชาไมเคิลเนี่ยจะเซฟดีหรือเปล่า ไปครับ ก็เจอกับแมนเชสเตอร์นะครับแมนยู ไม่รู้ว่าแมนยูทีมนี้จะตึงหรือเปล่านะครับ ถ้วยก็ห่างกันนิดหน่อยนะ
Well, nights like these are just what you hope for as a spectator. A warm welcome.
เจอกับแผน 4-5-1 มีโมนี่ยืนหน้าเป้านะครับมีคีนยืนกลางด้วยนะครับตัวนี้เน้นเกมรับด้วยนะครับ ผมใช้แผน 4-1-2-1-2 นาโร่มีเคสโปกับมูโคยืนหน้าเป้านะครับไม่รู้ว่าจะสู้ทีมแมนยูได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องไปดูกันนะครับเปิดมาแล้วฮะโมนี่ โอตาวิโอ ดึง ไหลมาแล้วที่โซบาไล โมนี่ติดครับโอ้โหยังได้อยู่อีกโซบาไลหลุดไหม ดึง งัดมาแล้วโอเคโขกทิ้งได้ไปนะครับ ชาวีเอาติดอยู่ ซีดานไหลมาที่มูโค ชาวีโอ้โหติด โคมันมาแล้วโคมันดึงไหลมาแล้ว ชูดไปโอ้โหชาไมเคิล ลูกนี้ชาไมเคิลเซฟได้นะครับ ก็โดนเปิดมุมนะฮะ ใครเนี่ย งัดมาแล้วครับ โอเคโอ้โห Schmeichel ทำอะไรวะเมื่อกี้ มอลดินี่ วิ่งตามมาเก็บบอลได้นะครับ ไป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  มอลดินี่ลุกยังหนักฮะ งัดมาให้ใครไม่รู้โอ้โหไม่ถึง ดีโอ้โหเปอร์ตีช่วยไว้นะครับ คีนไหลมาติดเดซยี่ ซีดาน ฟิมปองดึง ไหลมาแล้วที่เปอร์ตี เปโล ไหลเข้ามาครับ ไหลยาวมาที่โมโคเอาไงโยก ปั่นไปแล้วโอ้โหสวยงามครับ กะว่าไม่รอดนะฮะลูกนี้ ปั่นสวยเกิน เป็นตัวที่โหดมากเลยนะโมโค
Well, as you can see, this is absolutely brilliant. He's such a good runner with the ball, and it's a great individual goal. Brilliant from him.
เรียบร้อยไปครับโดนไปหนึ่งลูก เจอบอทกันแล้ว
Frimpong.
ฟิปอง เปิดตีดึง ชาวี เปิดตี
Emmanuel Petit.
โอ้โหเอาโมโคโยกโมโคชูดโอ้โหตีดิก ซีดาน หมุนซีดาน ชูดไปแล้วโอ้โหเต็มเต็มครับซีดานลูกชูดนะฮะ ซีดานซัดเต็มข้อเลยครับลูกนี้ จังหวะเร็วฮะ
Well, just look at this again.
อย่างสวย
Once again it's going. Of course the defending could be better, but that's a great individual goal. Hopefully we get a really good game here.
โมโค โยกโมโคเอาไงดีวะเนี่ย โมโคหมุนไหลมาที่เคสโปดึงซัดไปแล้วโอ้โหเจอเซฟไปได้นะครับ ชาวี งัดมาให้ เมาดินี่โอ้โห ติดคาติสครับ
Alertly winning back possession.
อ้าวโอ้โหไม่ทันไม่ถึง เคโปโอเคมอลดินี่โอ้โหจาน มอลดินี่เข้าบอลเร็วไปหน่อยนะครับเอาไงเนี่ย งัดมาโอ้โหติด Schmeichel ดีนะชนเสาไม่งั้นเรียบร้อย Schmeichel อัดมาให้ฟิมปอง เอาโมโคได้บอลครับ ไหลยาวมาที่เคสโปเอาไง ดึง ไหลมาที่ซีดาน ไหลเข้าไปที่ชาวีดึงชาวีง้างแล้วปั่นครับ โอ้โหเช็ดคานอีกแล้วนะครับชาวี กล่าวว่าออกเลยนะลูกนี้เจอลูกงัดของชาวีไปนะครับ หันกลับมานี่กะว่าหลุดกรอบแน่นอน
He's so hard to knock off the
เช็ดคานพอดีนะครับ หมดสิทธิ์หมดสิทธิ์ลูกย้อยอย่างนี้สวยๆครับ เอาเคสโป พี่เจิดไหลมาที่ซอน โอ้โหเปิดตีไม่ได้ โอ้ยติดเอาโอเคฟิปปองได้บอลครับ ชาวี ไหลมาที่โมโค ซีดาน เคสโปครับเคสโปมาแล้วโอ้โหหลุดเอายังได้อยู่โอ้โหเสียบอลเลย เอาซีดาน ซีดานชูดไปแล้วโอ้โหซีดานเอาอีกแล้วนะครับลูกชูด ยังโหดฮะลูกนี้ วิ่งตามกลับไปรับบอลนะครับแล้วก็ชูด โอ้โหทะยานอย่างสวยฮะมาเรื่องเขาแล้ว มูโคโอ้โหไม่ทันซอน พี่เจิดไหลมาแล้วที่ โรนัลโดเสร็จเปิดตีครับเปิดตีไหลมาโอ้โหติดเดซยี่ เฟอร์นันเดส มาเลส ดินโยไหลมาที่โรนัลโดโอเคติดมัลดินี่ครับ โอ้ยโหหลุด โอ้โหเต็มๆครับ ตรงตัวชไมเคิลพอดีนะครับ
And the substitution will occur now.
โดนเปิดมุมฮะ เอาไหลมาแล้วที่ดินโย ซอนหวดโอ้โหเต็มๆครับ โอ้โหง้างซัดเลยฮะลูกนี้ชไมเคิลมองไม่ทันนะครับ นิ่งเลยฮะนิ่งเลย
Well, here you can see it again. Good run, great strength and a
ไหลมาให้โล่งๆเลย จังหวะแยกพอดีนะครับ
So the ball is rolling again.
โมโค ชาวีให้เอสตูเบียน ตอก ตูเบียน เปโลโมโคให้เคสโปเคสโปเอาไงเอาเคสโปได้อยู่ครับเคสโปชูดไปแล้วโอ้โหติด โอ้โหชาวีเอ้า ได้ลูกหลงไหมฮะลูกนี้ฟุกจัด กะว่าวิ่งไปซ้ำนะครับกลายเป็นทิมตัวนอนนะฮะ
Well, here it is again, and I feel a bit sorry for the goalkeeper.
โอ้โห บอลเต็มๆเลยครับลูกนี้ ชาวีรับจบครับ
Following in. Instead it's
เคสโป โมโคอ้าวโมโคหลุด โมโคโยกเยอะไปหน่อย
Well, with 5 minutes remaining and just one goal between
โรนัลโด โรนัลโดเอาไงโรนัลโดโอเคติดชไมเคิลนะครับ เอามาได้ โมโค เคสโปไหลกันมาที่โมโคโมโคโอ้โห หมดเวลาพอดีนะครับ โอเคครับถ้าชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม